ครับอยู่ที่เมืองโกตาบารูนะครับประเทศมาเลเซียรัฐกลันตันก็ ที่นี่ก็มีศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวนะครับ นะฮะ Kelantan tourism information centre ครับผม
สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่การท่องเที่ยวมาเลที่เมืองโกตาบารูรัฐกลันตันนะครับ นะฮะ นี่ก็มี ห้องแอร์นะครับแล้วก็มีเอกสารมากมายการท่องเที่ยวมาเลเซียจะมีชื่อเสียงเรื่องมีเอกสารให้เยอะแยะนะครับ มีแผนที่นะครับแล้วก็ โบชัวต่างๆนะครับ รวมทั้ง เป็น มีแค่ตัวอย่างทางวัฒนธรรมนะครับจะมีว่าวนะครับมีกองมีลูกข่างอะไรด้านนู้นนะครับในย้อนแสงนิดหน่อยที่เป็นสัญลักษณ์ของ ทางรัฐกลันตันนะครับที่เมืองโกตาบารูนะครับแล้วก็เห็นมีป้ายนี่ครับ นะฮะ มีโบชัวนะครับ Visit Kelantan Year นะครับ สองศูนย์หนึ่งหกก็ปีหน้านะครับจะมี Visit Kelantan Year นะครับก็จะมีโชว์มีลูกข่างนะครับมีว่าว มีอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ โบชัวก็มีเยอะครับถ้าใครแวะมาแล้วก็ลองหาดูข้อมูลดู อันนี้ก็มีข้อมูลของอื่นๆของมาเลนะครับกาลันตันเอ้ยกัวลาลัมเปอร์นะครับเซ็นทรัล มาเลนะครับนี่ก็ฝั่งตะวันออก ปะหังตรังกานูกาลันตันนะฮะ อันนี้อีสต์มาเลเซียก็จะเป็นซาบาซาราวักลาบวนนะ แต่ละเล่มก็มีข้อมูลละเอียดนะครับนี่ด้านเหนือนะครับเประ ปีนังเคดานะฮะนี่ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับนักเดินทาง อันนี้ อันนี้โฆษณาโรงแรมนะครับ แพ็กเกจ team building แล้วก็รวมทั้งมีโบชัวบางอย่างจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับอย่างนี้ครับกาลันตันนะฮะ จะมีโบชัวภาษาไทยด้วย แต่ว่าการพิมพ์ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับก็จะมีตกหล่นบ้าง ตามธรรมดานะครับจัดหน้าไม่ค่อยดีทั้งนะครับเพราะภาษาไทยเนี่ยจัดหน้ายาก ปราบเซียนมาเยอะในข้อมูลซาบ้านะฮะ แล้วก็ อันนี้โฮมสเตย์แพ็กเกจในมาเลนะครับ ว่าตามที่ต่างๆมีโฮมสเตย์ที่ไหนบ้าง เกาะแล้วก็ หาดอันนี้น่าสนใจครับขี่จักรยานในมาเลนะฮะ theme park นะโอ้มีแผนที่กัวลาลัมเปอร์แผนที่กาลันตันนะฮะเยอะแยะครับ ก็ถ้ามีโอกาสมาที่นี่ครับจะอยู่ที่ถนนจรัญสุลต่านอิบราฮิมนะฮะจรัญสุลต่านอิบราฮิมนะครับก็ เป็นนั่งพักแอร์เย็นๆแล้วก็ดู ข้อมูลต่างๆนะครับ ผมก็มาแวะตรงนี้นะครับ พักร้อนหน่อยแล้วก็ดูข้อมูล เพื่อไปเที่ยวต่อครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากครับ สวัสดีครับ